ตามีเรื่องอยากจะพูดด้วย
คุณป้ามีเรื่องอะไร
ถ้าคุณป้าทำแบบนี้ ก็เป็นอันว่าลูกจะต้องแต่งงานกับแม่หวันยังไม่มีทางเลือก
ครับ ไม่มีทางเลือก
คุณสิทธิชัยคงจะดีใจมาก และลูกล่ะ ลูกเต็มใจจะแต่งกับแม่หวันเขาไหม
ขณะนี้นี่มันไม่ได้เกี่ยวกับความเต็มใจหรือไม่เต็มใจแล้วนะครับคุณแม่ แต่เพราะว่ามันเป็นความต้องการของคุณป้า ซึ่งผมก็ต้องทำตาม
แม่เองก็ไม่เข้าใจจริงๆไม่เข้าใจว่าคุณป้าของลูกอะท่านคิดยังไงของท่าน แต่ก่อนเนี้ย ท่านก็ไม่ค่อยชอบหน้าแม่หวัน ถึงกับยอมรับปากจะพูดเรื่องการถอนมั่นให้ แต่ทำไมนะ ทำไมมาตอนนี้ท่านพูดหน้ามือเป็นหลังมือได้ยังไงกัน
คำตอบนั้นมันง่ายนิดเดียวครับคุณแม่ คือคุณป้าท่านไม่ต้องการให้ผมแต่งงานกับคนที่ท่านเกลียด และท่านเกลียดคนคนนั้นมากกว่าสวรรยาหลายสิบหลายร้อยเท่านะ เพราะท่านไปคิดไงครับ ว่าคนคนนั้นเนี่ย เขาจะเข้ามาครอบครองสมบัติเอาไว้สักคนเดียวง่ายๆเลย ท่านก็เลยต้องรีบรวดรับให้ผมแต่งงานกับคนในตระกูลเดียวกันเร็วๆ
คนที่ท่านเกลียด ใครนะ ครูราชาวดีใช่ไหมลูก อาจจะเป็นเพราะว่า ครูราชาวดี มีหน้าตาคล้ายกับคนที่ท่านเกลียดจนฝังใจ ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยจริงๆ ครูราชาวดี ก็ดีพร้อมทุกอย่าง แต่ครูราชาวดี คงจะรู้ตัวดีว่าคุณป้าวิไลไม่ค่อยชอบหน้านัก เขาก็เลยเป็นฝ่ายขอจากเราไปเอง
จากเราไป นี่คุณแม่หมายความว่ายังไงครับ
ชาวดี ลาออกจากโรงเรียนแล้วล่ะลูก เขาขอกลับไปอยู่กับคุณพ่อเขาที่อุดร นี่เขาไม่ได้บอกลูกหรอกเหรอ
บอกครับ แต่ผมไม่คิดเลย ว่า เธอจะจากไปเร็วถึงขนาดนี้ ก็ดีเหมือนกันนะครับคุณแม่ มันจะได้จบสิ้นกันไปสักที ราชาวดีกับผม คงไม่ได้ทำบุญร่วมกันมา เธอถึงไม่ยอม แต่งงานกับผม
ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละลูก จะให้ได้อะไรทุกอย่างเนี่ยมันยากนะลูกนะ ถึงแม้ว่าเราจะมั่งมีสักแค่ไหนก็ตาม
สมาชิกมาครบองค์ประชุมแล้ว มีอะไรจะแถลงก็ว่าไปสิคะ
พูดเร็วๆหน่อยก็ดีนะคะคุณพ่อ เพราะว่าเดี๋ยวหวันกับแม่จะต้องออกไปดูชุดไทยที่ใช้ตอนรดน้ำนะคะ
ไอ้เรื่องชุดอะไรต่ออะไรของลูกเนี่ยนะ หยุดเอาไว้ก่อนเถอะ ตอนนี้มันไม่สำคัญแล้ว
เอ๊ะ ทำไมล่ะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหรอคะ
มีสิ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่ลูกคิดหรอกนะ วันนี้ พ่อไปเยี่ยมคุณวิไลมา แล้วดูอาการของท่านเนี่ยจะหนักขึ้นทุกทีแล้ว ปุบปับอาจเป็นอะไรขึ้นมาก็ได้ พ่อก็เลยเรียนท่านให้จัดการเรื่องแต่งงานของลูกกับจิรายุทธเขาให้เสร็จภายในวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ย
ตายคุณพ่อ วันศุกร์เหรอคะ เหลือแค่2 วันเท่านั้นน่ะ แล้วงานเลี้ยงล่ะคะ จะไปจัดทันได้ยังไงกันละแขกเหลือก็ยังไม่ได้เชิญเลยสักคนหนึ่งและยังชุดแต่งงานของหวันอีก สั่งมาจากฝรั่งเศสน่ะ ตั้งเดือนกว่านะคะ กว่าจะได้ จะทำยังไงกันดีล่ะคะเนี่ย
นี่หยุดพูดจาพร่ำเพ้อถึงเรื่องบ้าๆไร้สาระอย่างนี้สักทีได้ไหม แล้วนี่ถ้าคุณพี่วิไลเป็นอะไรตายขึ้นมาเนี่ย จีรายุทธเขาก็จะอ้างเป็นเหตุขอเลื่อนการแต่งงานออกไป หรือไม่เขาก็ไม่แต่งเลยเนี่ย แล้วเราจะทำยังไง เจ้าหน้าไปไว้ที่ไหนมันจะเสียหายกันไปหมด คิดดูสิ แต่งขึ้นในวันศุกร์ที่จะถึงเนี่ยนะ ถึงแม้ว่ามันจะฉุกละหุกหน่อยก็ยังดีอ่ะ ก็จัดการรดน้ำสังซะให้มันเสร็จสับเรียบร้อยไปเลยก็ถือว่าไอ้การแต่งงานเนี่ย เสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้หมดห่วง เข้าใจไหมลูก
แล้วจะทำอะไรกันบ้างคะเนี่ย จะรดน้ำสัง แล้วเข้าหอเลยเหรอคะ
ก็อย่างนั้นสิคุณเพราะว่าตอนนี้มันต้องรวบรัดแล้วแล้วไอ้สถานการณ์แบบนี้นะ มันไว้ใจไม่ได้หรอก
แล้วพวกญาติผู้ใหญ่แขกเหลือคนสำคัญตั้งหลายคนเนี่ย จะไปประกาศให้เขารู้ได้ยังไงกันคะ โอ๊ย ดิฉันนี่งงไปหมดละ ไม่เคยพบอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ก็ มันก็ต้องค่อยๆบอกกล่าวกัน แล้วถ้าจะไปเชิญใครมาอีกเนี่ย มันก็คงไม่ทันละ นี่เธอ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยต้องไปนั่งรับน้ำสังข้างๆเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลน่ะ นี่ถ้าขืนเชิญใครมาอีกเนี่ยโอ้ มันคงไม่สะดวกหรอก
เอาอย่างนี้ดีไหมคะ คุณพี่วิไลแกจะลดน้ำสังก็ให้แกลดไป แล้วเรามาจัดงานแต่งงานลดน้ำสังตามธรรมเนียมอีกทีหนึ่ง
โอ้นี่ ก็ มันจะทำอย่างนั้นได้ยังไงอ่ะ คุณก็ คิดดูสิ ถ้าจะเชิญบรรดาพวกผู้อาวุโสกว่ามาลดน้ำทีหลังคุณพี่วิไลเนี่ย มันก็ผิดธรรมเนียม แต่ถ้าจะเชิญผู้ที่อ่อนอาวุโสกว่ามาลดน้ำทีหลังพี่วิไลเนี่ย แล้วพวกที่อาวุโสกว่าที่ไม่ได้รับเชิญล่ะ จะทำยังไง มันก็มีโกลาหลอลหม่านกันไปหมดเหรอ นี่ ก็อย่างที่ฉันบอกคุณแล้วไงว่า ถึงยังไงเนี่ยคุณพี่วิไลเนี่ยก็คงจะ อยู่ไปได้อีกไม่กี่วันหรอก แล้วในเมื่อถ้าท่านสิ้นไปแล้วอะ เราก็ต้องมาไว้ทุกข์กันอีก แล้วจะไปจัดการเรื่องงานแต่งงานกันได้ยังไงอะ
เอาเถอะค่ะเอาเถอะค่ะ แกทำอะไรก็ทำไปเถอะค่ะดิฉันนี่ปวดหัวเต็มทีแล้ว
ฉันเองก็ ใช่ว่าจะสบายใจซะเมื่อไหร่ละ ในเมื่อลูกสาวของเราจะแต่งงานแต่งการทั้งทีเนี่ยมัน จะต้องมาจัดงานจัดการกันอย่างฉุกละหุกแบบเนี้ย แต่จะทำยังไงได้อะ ถ้ามันจำเป็น ถึงยังไงเนี่ย ฉันจะต้องให้ยายหวันแต่งงานกับจีรยุทธ์ให้ได้ เพื่อความอยู่รอดของเรา
พี่อยากให้เธอเปลี่ยนใจนะฟ้า ไม่ใช่ว่าเมื่อฟ้าลาออกจากโรงเรียนแล้วจะไม่มีที่อยู่ในกรุงเทพซะเมื่อไหร่ล่ะ ฟ้ามาอยู่กับพี่ก็ได้ งานครูนะก็มีอีกตั้งหลายแห่ง ถ้าฟ้าอยากจะทำพี่จะฝากให้
แต่ฟ้าตัดสินใจเด็ดขาดแล้วค่ะ คุณโชติจะกลับอุดรในวันเสาร์หน้าเนี่ย ฟ้าจะกลับไปพร้อมกับเขาค่ะ
พี่น่ะเป็นห่วงเธอจริงๆนะ
ขอบคุณค่ะ นับตั้งแต่ฟ้าเข้ามาเป็นครูในโรงเรียนกุณรีเนี่ย มีพี่ถวิลคนเดียว ที่คอยติดตามห่วงใยฟ้าตลอดมา พี่ทำให้ฟ้ารู้สึกเหมือนกับว่า พี่เป็นที่พึ่งเดียวที่ฟ้ามีอยู่ แม้แต่ในยามที่ฟ้าป่วยหนักนะ พี่ก็ช่วยฟ้าได้ พี่เป็นยิ่งกว่าเพื่อน เป็นเสมือนพี่สาวของฟ้า แล้วก็เป็นเหมือนแม่ที่คอยดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลา บุญคุณเนี่ยฟ้าจะไม่ลืมเลยจนชั่วชีวิตค่ะ
อืม